การบรรยายในวันนี้ก็จะได้กล่าวต่อ จากการบรรยายในครั้งที่แล้วมา เรากำลังพูดกันถึงเรื่อง สิ่งที่เรียกว่าธรรม ในสี่ความหมาย โดยที่มีความประสงค์ว่าถ้าผู้ใด เข้าใจเรื่องธรรม สี่ความหมายนี้ ดีแล้ว จะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าธรรมทุกๆชนิด ได้ง่ายเข้า อย่างเป็นที่น่าสนใจ ก็ให้พยายามทำความเข้าใจให้ดี จะทบทวนไปเรื่อย คำว่าธรรม ธรรมนี่แปลว่าทรงไว้ ทรงตัวมันเองก็ได้ทรงสิ่งอื่นที่เข้าไปประพฤติปฏิบัติก็ได้ ความหมายที่หนึ่งได้แก่ตัวธรรมชาติทั้งปวงความหมายที่สองได้แก่กฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในธรรมชาติทั้งปวง ความหมายที่สามได้แก่หน้าที่ ที่สิ่งที่มีชีวิต จะต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินั้นๆ ความหมายที่สี่ที่กำลังจะพูดนี่ก็คือ ผลที่จะได้รับ จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง ที่จริง ความหมายที่สี่คือ ผล ที่จะได้รับเนี่ยมันก็แฝงเนื่องกันอยู่กับ การปฏิบัติซึ่งเป็นตัวเหตุนั่นเอง แต่โดยเหตุที่มันต่างกันมันเกิดกันคนละที ต้องเอามาพูดแยกออกไปเป็น อีกอย่างหนึ่ง คำว่าผลการปฏิบัตินี่ เรียกโดยภาษาบาลีก็เรียกได้สองอย่างวิปากะแปลว่าผล ที่สุขออกมาก็ได้ หรือจะเรียกว่าปฏิเวทะ คือสิ่งที่จิตใจได้รู้สึก ได้ชิม ได้ แทงตลอด อย่างนี้ก็ได้แต่มันลึกไป เข้าใจยากสำหรับคนทั่วไป จึงมักจะเรียกว่าวิปากธรรม คือผลที่สุขออกมาจากการปฏิบัติ ธรรมะในสี่ความหมายมีอย่างนี้ ถ้าเรียกอย่างบาลีก็จะเรียกว่าสภาวธรรมสัจธรรมปฏิปัตติธรรมวิปากธรรม ถ้าจะเรียกอย่าง คำแปลก็ ระบุไปถึงในสิ่ง ที่เป็นอยู่จริงก็จะเรียกว่า ตัวธรรมชาติ และกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็ผลที่จะเกิด จากการ ปฏิบัติตามหน้าที่ตามธรรมชาติ ที่เราจะพูดกันวันนี้ถึงเรื่องผล นั่นเอง ในเรื่อง ผล ก็ต้องหมายถึงสิ่งที่เกิดมาจากเหตุ หรือว่าเหตุกลายเป็นผล แล้วผลก็กลายเป็นเหตุต่อไปอีก นี่ก็เป็นคำที่มันเกี่ยวเนื่องกัน แล้วก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องส่วน บุคคลมากกว่า ถ้าว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกันระหว่างบุคคลหรือเกี่ยวกับสังคม เรามีคำอื่นใช้ แปลออกไป คือคำว่า หน้าที่ กับคำว่าสิทธิ หน้าที่คือตัวการปฏิบัติเราต้องปฏิบัติ นั่นมันเป็นเหตุ แล้วมันก็เกิดสิทธิ ที่จะรับผล นี่ก็เรียกว่าผลก็ได้ เราต้องทำหน้าที่เราจึงจะมีสิทธิ ที่จะได้รับผล ที่เราต้องการ แต่นี่มันเป็นพูดกัน เป็นคำพูดที่ใช้พูดระหว่าง มีตัวมีตนมีเรามีเขามีอะไรไป อย่างน้อยก็เกี่ยวกับสังคม แต่ถ้าไม่พูดกันในรูปนี้ไม่เกี่ยวกับสังคมมันก็พูดว่าเหตุกับผลก็ได้ถ้ามีเหตุมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติก็เกิดผลขึ้นมาตามเรื่องธรรมชาติ ท่านขอให้จำไว้ทั้งสองคู่คือคำว่าเหตุกับผลคู่หนึ่ง คำว่าหน้าที่กับสิทธิอีกคู่หนึ่ง ก็จะถือโอกาสพูดพร้อมๆกันไปเลย แต่ย่อมจะแยกให้เห็นชัด ว่ามันต่างกันอย่างไรอยู่ในตัวเอง สำหรับคำว่าเหตุผลนี่เป็นธรรมชาติไปตามกฎธรรมชาติ มันก็ไม่ต้องเป็นบุคคลเป็นอะไรก็ได้ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้ มีสิ่งที่เป็นเหตุแล้วก็ย่อมเกิดสิ่งที่เป็นผล และสิ่งที่เป็นผลนั่นก็กลับมาเป็นเหตุได้ เช่นว่าต้นไม้ มันก็เป็นเหตุ ให้เกิดลูกไม้ ลูกไม้เกิดขึ้นแล้วลูกไม้นี่ก็เป็นเหตุให้เกิดต้นไม้อีก อย่างนี้ ก็เรียกว่ามัน เปลี่ยนไปเรื่อย เหตุให้เกิดผลผลให้เกิดเหตุเหตุให้เกิดผลมันก็มันเปลี่ยนไปเรื่อย นี่ขอให้นึกถึงกฎธรรมชาติ แล้วก็การเป็นไปตามกฎของธรรมชาติการเกิดขึ้นมาตามกฎของธรรมชาติ ก็จะเข้าใจธรรมะในความหมายที่สี่นี้ได้ดี เพื่อแน่ให้สังเกต ไอ้สิ่งที่มันซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ เช่นว่า ฝาผนังก่อด้วยอิฐอิฐซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ อิฐก้อนหนึ่งจะทำหน้าที่สองอย่าง คือซ้อนผู้อื่นทับผู้อื่นด้วยแล้วก็ถูกผู้อื่นทับด้วยอิฐก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งจะเป็นอย่างนั้น มันทับก้อนข้างล่างแต่มันก็ถูกทับโดยก้อนข้างบน นี่คือเรื่อง ที่อาศัยกันตาม หลักแห่งเหตุผลเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดในธรรมชาตินี้ นี่พอมาเป็น เรื่องของสิ่งที่มีชีวิตมันก็มีความหมายมากไปกว่าเรื่องของก้อนอิฐ ซึ่งมันไม่มีชีวิต ก็ดูให้ดีว่า มันไม่มีอะไรที่จะเป็นแต่เหตุหรือเป็นแต่ผลโดยส่วนเดียว มันเป็นเรื่องสมมติ ในขณะหนึ่งสมมติให้เรียกว่าเป็นเหตุในขณะหนึ่งก็สมมติให้เรียกว่าเป็นผล หรือว่าในขณะเดียวกันแต่ถ้ามองกันคนละแง่ มันก็เป็นเหตุก็ได้เป็นผลก็ได้ อย่างบุคคลคนหนึ่ง เขาก็เป็นผล ที่เกิดมาจากแม่ของเขา แต่แล้วบุคคลคนนั้นก็ยังเป็นเหตุที่จะเกิดลูกของเขา เขาจึงเป็นทั้งเหตุและทั้งผล เมื่อเรามองกันให้มัน ครบถ้วนเรามองกันหลายหลายแง่คนละแง่ แม้ว่าเราคนหนึ่งคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่นี่ มันมีอะไรสร้างขึ้นมามันจึง ตามกฎของธรรมชาติมันจึงมานั่งอยู่ที่นี่ได้ แล้วมันก็ไม่มานั่งอยู่เฉยๆมันก็สร้างสิ่งอื่นต่อไปอีก อย่างนี้เขาเรียกว่าสังขาร คือถูกสร้างและสร้างสิ่งอื่นต่อไปอีก ต้องพยายามเข้าใจ ความเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติเกี่ยวกับเหตุและผล